สารคดีความรู้เกี่ยวกับนกฟลามิงโก้ค่ะ นกฟลามิงโก้เป็นนกน้ำจำพวกหนึ่ง เป็นนกที่มีซากฟอสซิล สามารถนับย้อนไปไกลได้กว่า สามสิบ ล้านปีก่อน นกฟลามิงโก้อาศัยอยู่เป็นฝูงขนาดใหญ่ ซึ่งสถานที่ที่พบนกฟลามิงโก้ได้มากที่สุดคือทะเลสาบนากูรู ของประเทศเคนยา ซึ่งมีจำนวนประชากรนกฟลามิงโก้นับล้านตัว flamingo เป็นนกที่บินได้เป็นระยะทางที่ไกลและมักบินในเวลากลางคืน ด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากจำเป็นต้องบินในเวลากลางวัน ก็จะบินในระดับสูงเพื่อหลบเลี่ยงนักล่า ส่วนในทวีปเอเชีย สามารถพบได้ที่ทุ่งหญ้าทางตอนเหนือของคาซัคสถาน โดยผสมพันธุ์กันในฤดูใบไม้ผลิ ก่อนอพยพไปยังแหล่งธรรมชาติที่อื่น นกฟลามิงโก้ได้ชื่อว่าเป็นนกที่ไม่มีประสาทรับกลิ่น และเป็นนกที่ส่งเสียงดังตลอดเวลา นกฟลามิงโก้ยังเป็นนกที่ได้ชื่อว่าเป็นนกที่มีขนสีชมพู จนได้รับชื่อว่า นกฟลามิงโก้สีชมพู ซึ่งขนของนกฟลามิงโก้นั้นจะแตกต่างออกไปตามแต่ละชนิด ตั้งแต่สีชมพูซีดจนถึงสีแดงเลือดหมู แดงเข้ม ทั้งนี้เป็นเพราะการกินอาหารที่ได้รับสารอาหารจากกุ้งและเห็ดรา มีสารประเภทอัลฟาและเบต้าแคโรทีน ทั้งยังเป็นนกที่มีพฤติกรรมยืนด้วยขาเดียวอยู่นิ่งๆ แช่น้ำได้เป็นเวลานานมากถึงสี่ชั่วโมง นั่นเพราะขาของนกจะได้รับเลือดสูบฉีดต่ออัตราการเต้นของหัวใจได้มาก เท่าๆกับที่กล้ามเนื้อหลักได้รับ ซึ่งเลือดจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย การที่นกฟลามิงโก้มีขายาวมาก ก็ยิ่งทำให้พื้นที่สูญเสียความอบอุ่น อีกทั้งขาข้างที่ไม่ถูกแช่น้ำ ก็จะไม่เหี่ยวแห้งด้วย flamingo กินสิ่งมีชีวิตในน้ำที่ไม่มีกระดูกสันหลังหรือเปลือก และพืชในน้ำเป็นอาหาร เช่นลูกกุ้ง ไรน้ำ และสาหร่ายบางชนิด นกฟลามิงโก้กินอาหารด้วยวิธีดูดน้ำและโคลนจากปลายจะงอยของพวกมัน จากนั้นก็จะค่อยๆปล่อยออกทางด้านข้าง พังผืดบางๆภายในจะทำหน้าที่เป็นตัวกรองขนาดเล็ก คอยดักกุ้งและสัตว์น้ำตัวเล็กตัวน้อย ในความเป็นจริง สีของนกฟลามิงโก้นั้นเป็นสีเทา แต่จากอาหารการกินของฟลามิงโก้ทำให้เกิดการย้อมสีตามธรรมชาติ flamingo เป็นนกขนาดใหญ่ ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงหลายพันตัว มีลักษณะพิเศษคือชอบที่จะย้ายถิ่นฐานไปตามสถานที่ต่างๆ ตามทะเลสาบน้ำตื้นปากแม่น้ำ ที่เชื่อมระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืด ลักษณะ flamingo มีขนาดประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม คอและขายาว จะงอยปากมีลักษณะเป็นตะของุ้มแข็งแรง ขนสีขาว ชมพูแดงและสีดำ ซึ่งแซมอยู่ตามปลายปีก และลำตัวเล็กน้อย ปีกสั้น เท้ามีขนาดเล็ก นกชนิดนี้มีเสียงร้องเหมือนห่าน บินได้เร็ว เวลาบินจะยืดคอตรงออกไปข้างหน้า และเหยียดขาไปทางด้านหลัง flamingo เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ด้วยลักษณะตัวสีชมพูรูปร่างสวยงามคอยาว เมื่อหัวชนกันเกิดเป็นรูปหัวใจ ทำให้ถูกยกให้เป็นตัวแทนของคู่รัก ลักษณะของ flamingo มักอยู่เป็นคู่หรือเป็นฝูงใหญ่ๆ ใช้ชีวิตแบบคู่รักคู่เดียวตลอดชีวิต หากคู่ตัวเองเสียชีวิต ก็จะอยู่แบบไม่มีคู่ไม่หาคู่ใหม่ จึงถูกนิยามว่าเป็นนกที่มีรักเดียวใจเดียว flamingo เป็นนกที่ไม่ทิ้งฝูง เป็นที่รู้จักกันดี ความสวยงามสง่า และซ่อนความลึกลับ เก้งก้าง รักสันโดษ ชอบอยู่รวมเป็นฝูง flamingo เป็นนกที่ลวงให้เข้าใจผิด เป็นที่รู้จักกันแทบทุกคน สัณฐานอันเป็นเอกลักษณ์ของนกนี้ ปรากฏอยู่ในอักษรรูปของอียิปต์โบราณ ภาพวาดตามผนังถ้ำ งานศิลปะสมัยใหม่ flamingo ยังคงไว้ซึ่งสิ่งลึกลับน่าค้นหา ถิ่นผสมพันธุ์ของมันนั้นอยู่ในที่ห่างไกล และเพิ่งมีการค้นพบแหล่งใหญ่ๆหลายแห่งในช่วงหลังนี้เอง ตัวผู้และตัวเมีย ถึงคล้ายกันถึงขนาดที่ว่าผู้เชี่ยวชาญทางปักษิณวิทยาจะบอกความแตกต่างได้ ก็ต่อเมื่อใช้เครื่องมือสอดเข้าไปตรวจในตัวของมันเท่านั้น ขาที่เล็ก ยาวราวกับตะเกียบและคอที่ยืดยาว ซึ่งแกว่งไปมาและซุกไว้ใต้ปีก ราวกับว่าคอนั้นทำด้วยยาง มีส่วนเสริมให้มันดูเก้งก้าง ขณะที่เยื้องย่างอย่างสุขุมในน้ำตื้น และงมหาสัตว์ทะเลตัวเล็กๆใต้น้ำเป็นอาหาร ท่าทางของมันดูสง่า ความสง่าแปรเปลี่ยนเป็นความงามอย่างจับใจ เมื่อมันเหินสู่ท้องฟ้าอันกว้างไกล ภาพอื่นๆในธรรมชาติน้อยนักจะเทียบได้กับภาพของฝูง flamingo ที่โบยบินอยู่ สีแดงและดำของปีกตัดกับสีชมพูหรือขาวของลำตัวอย่างงดงาม ดูราวกับพัดหลากสีสวยงามจำนวนนับไม่ถ้วน โบกไปมาอย่างพร้อมเพรียงขณะที่ฝูงนกค่อยๆทะยานขึ้นสู่อากาศ ภาพสัณฐานอันสง่างามและการเคลื่อนไหวเป็นจังหวะเปลี่ยนนกเหล่านี้เป็นนักเต้นระบำบัลเล่ต์ท่าทางอ่อนช้อยแห่งอาณาจักรนก น่าเสียดายภาพเช่นนั้นหาดูได้ไม่ง่ายนัก flamingo เป็นนกที่ชอบสังคม แต่ต้องเป็นชนิดเดียวกัน เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมของนกที่ไม่ทิ้งฝูง นกพวกนี้พยายามเลี่ยงหลบสายตาบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่ และมักรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ในทะเลสาบน้ำเค็ม หรือที่ราบดินโคลนซึ่งอยู่ห่างไกลจากผู้คน อุปนิสัยที่น่าทึ่ง เจ้านกมีเสน่ห์เหล่านี้ จากบทสัมภาษณ์ของมานูเอล เรนดอน ผู้อำนวยการของเขตป่าสงวนในเมืองมาลากาสเปน flamingo ไม่ได้เปราะบางอย่างที่เห็น มันเจริญเติบโตได้ดีในทะเลสาบน้ำกร่อย ซึ่งไม่เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยณที่สูงบนเทือกเขาแอนดีส ซึ่งไม่มีนกอื่นเสี่ยงเข้าไปอยู่ ในทะเลสาบแถบแอฟริกาซึ่งมันมักบินไปบ่อยๆ น้ำที่นั่นร้อนและมีลักษณะกัดกร่อนมาก แต่หนังอันเหนียวทนของขา flamingo ปกป้องมันจากอันตราย ปัญหาใหญ่ของมันคือการหาที่ที่เหมาะสมสำหรับวางไข่ มันต้องการทะเลสาบน้ำเค็มตื้นๆ ที่ไม่มีสิ่งใดรบกวน flamingo ไม่ได้อพยพย้ายย้ายถิ่นฐานอย่างที่ตั้งใจ แท้จริงแล้วแต่มันแค่ท่องเที่ยวจากถิ่นที่มันหาอาหารไปยังที่หนึ่งตามใจปรารถนา ดังนั้นนกตัวหนึ่งอาจใช้ฤดูร้อนในสเปนและฤดูหนาวในแอฟริกาเหนือ สิ่งมหัศจรรย์แห่งการทรงสร้าง น้อยคนนักจะได้เห็นนกฟลามิงโกในถิ่นธรรมชาติ แล้วจะลืมประสบการณ์เช่นนั้น เนื่องด้วยพวกมันชอบสถานที่ห่างไกลจากผู้คน และการอุทิศตัวของนักอนุรักษ์นิยม ทำให้ยังมีบางส่วนของโลกซึ่งจะเห็นนกฝูงใหญ่ได้ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของมัน flamingo เป็นนกที่มักจะยืนบนขาข้างหนึ่ง ในขณะที่ขาอีกข้างซ่อนอยู่ใต้ตัวของมัน การศึกษาบางชิ้นแสดงให้เห็นว่านกฟลามิงโกกำลังทำเช่นนั้นเพื่อรักษาความร้อนในร่างกาย flamingo ได้รับความนิยมเป็นสัตว์วิญญาณมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในอียิปต์เชื่อกันว่านกฟลามิงโกเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งอียิปต์ หรือนกฟลามิงโกเป็นนกประจำชาติของบาฮามาในกรุงโรมโบราณ มันถูกใช้เป็นอาหารอันโอชะอันยิ่งใหญ่ ทำไมนกฟลามิงโกจึงยืนขาเดียว นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเชื่อว่า flamingo ยืนขาเดียวเพื่อลดการสูญเสียความร้อนออกไปจากร่างกาย เพราะขาที่สัมผัสน้ำเพียงข้างเดียว ย่อมถ่ายเทความร้อนออกไปสู่ภายนอกได้น้อยกว่า เมื่อเทียบกับการยืนด้วยขาทั้งสองข้าง